ป๋า อันอันอันนี้เขามามุงด่าหรือมามุงอะไร สอบถามหน่อยดิเขาเขามาด่าหรือเปล่า <laughs> ที่เต็ม
อ๋อทีแรกเขาก็จะมาด่าแหละแต่พอเห็นหน้าแล้วเขา เขาบอกน่ารักเลย
เขาเขาเขาไม่กล้ายุ่งใช่ไหม
ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ไม่มีหวัด
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับเออจากไหนครับ
ตามมาแถวมาจากสาธุประดิษฐ์ครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ครับครับผมครับ
อ๋อ <laughs> ใช้ใช้แล้วรู้สึกไงครับตัวนี้
โอ้มันถ้าถ้าเปิดในห้องแถวเปิดไม่ได้หรอกพี่ต้องเปิดกลาง
อ๋อเหรอ
เลยมาดูชุดประมาณห้าร้อยไป
อ๋อครับผม
ไปเปิดในห้องเนี่ย
มีมีมี
ก็ก็ถือว่าพอใจนะครับที่ซื้อ
พอใจครับ
อ๋อครับผมขอบคุณนะครับอันนี้อันนี้เป็นความคิดเห็นจากลูกค้านะครับนะ
ตัวเนี้ยของที่ตัวนี้ราคาเดิมที่สามสามพันสอง
ลูกค้ามาซื้อ
สามพันสองนี่พร้อม switching นะ
โอ้ยร้อนมากพี่น้องเอ้ย มาประมาณสี่โมงกว่านะครับนี่ ตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ อ่าบรรยากาศสุดๆนะครับยังไม่เข้าหน้าร้อนนะครับ เหมือนทดลองลงนรกนะครับนี่ คือร้อนจริงๆนะตลาดมือสองของเก่าของสะสมนะครับ ของมือสองต่างๆนะครับมือแปดมือเก้านะพัดลมตู้เย็น มีครบเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำอุ่น หม้อไห หรือของสะสมต่างๆนะครับเครื่องมือช่างนะครับ เครื่องเสียงมือสองเสื้อผ้าเบตเตอร์เล็ตนะครับ ต้องมาตลาดนี้นะครับสังกะสีเทพารักษ์ในตำบล เทพารักษ์สมุทรปราการนะครับวันนี้จะมาร้านของ ป๋านัทนะครับ ป๋านัทแกมา ตั้งร้านอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ อยู่ในเขตของตำบลเทพารักษ์นะครับ ผม ไม่ได้มานานนะโอ้ป๋านัทยังจัดร้านไม่เสร็จเลย <laughs> โอ้ยป๋าทำไมเพิ่งจะจัดร้านเนี่ย
โอ
<laughs> สวัสดีครับส้วัสดีครับทำไมเพิ่งจะจัดร้านอ่ะ
ก็
<laughs> หรือจะเก็บแล้วเนี่ย
ผมโทรหาอยู่
จะเก็บหรือจะกลับเนี่ย
ผมผมแวะเข้ามานี่สามเที่ยวแล้วเนี่ยเที่ยวนี้ครับที่ผมกลับแล้วเนี่ยผม
อ๋อเหรอ อ๋อ
อ้าวขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมก็กลับไปเคลียร์งานผมอีก
อ๋อลูกค้ามาจากไหนครับลูกค้า
ผมมาจากบางนาครับผม
อ๋อมาจากบางนาเหรอ
แฟนคลับแฟนคลับ
ครับ
อ๋อแฟนคลับใช่ไหม
ครับผม
อันนี้ยังไงที่ทำให้คน
อ๋อ
ที่
รู้จักผม
อ๋อ
ที่
ทั่วทั่ว
ผมผมพจน์คนยโสครับ
ที่ว่า ครับผมผมเคยเห็นแล้วผมเคยเห็นแล้ว
อ๋อ อ๋อมา
ตรงเนี้ย
อ่า
เนี่ยเนี่ยเขา
ก็บอกมารอแล้ว
ผมโทรหาอยู่
ยัง อ๋อเหรอผมไม่ได้รับสายขอโทษ
โทรโทรหลายสายไม่ใช่
อ๋อเกิดเกิดอะไรขึ้นครับป่านัทเกิดอะไรขึ้น
อ่า
ลูกค้าเยอะจัด
ฮะ
เกิดอะไรขึ้นทำไม
<laughs> ลูกค้าเยอะจัด
ก็
จะจะไม่ตั้งหรือยังไง
มันไม่รู้มันเยอะใจก็เลยยังตั้งตั้งหลักไม่ถูกเลยเนี่ย
อุบิเหตุเลยเหรอ อ๋อ โอเคเดี๋ยวเดินอย่างนั้นเดี๋ยวผมเดินวนตลาดก่อนเดี๋ยวป๋า
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยแต่งหน้ากัน
<laughs> โอเคป๋าโอเคเดี๋ยว
วันนี้มีอะไรมาให้เล่นเยอะ
อ๋อครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดร้านก่อนแล้วกันนะป๋านะ
เดี๋ยวเออ เดี๋ยวมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาให้
อ๋อครับครับวันนี้วันนี้มาเซอร์ไพรส์ป๋านะวันนี้มาเซอร์ไพรส์ป๋าร้อนมากป๋าร้อนจริงเลย
ให้ลูกค้าไปเล่น เออ เดี๋ยวเล่นก่อนแป๊บนึง
ครับผมได้ได้นี่นี่ป๋านัดเขายังจัดร้านไม่เสร็จเลยลูกค้ามาซื้อของแล้ว อยู่นะครับอยู่ในเขตของตำบลเทพารักษ์นะครับ เดี๋ยวสักครู่มาหาป๋านัด ครับอันนี้ก็เป็น อ่าบรรยากาศหน้าร้านป๋านัดนะครับอยู่ใน อ่าตลาดสังกะสีเทพารักษ์นะครับ เมื่อกี้มารอบหนึ่งนะป๋านัดยังจัดร้านไม่เสร็จนะครับสี่โมงกว่าแล้ว อาจจะฉุกละหุกเรื่องการเดินทางนะครับเพราะเดินทางมาจาก อ่าอยุธยานะครับ ลูกค้ามาเต็มเลยเนี่ย นะครับเดี๋ยวต้องให้ป๋านัดเปิดเพลงที่มันอ่าไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าตอนนี้ อ่าผมมารู้สึกว่าป๋าจะเปิดเพลงลูกทุ่งนะครับคือต้องบอก เอฟ ซี ว่าบางเพลงก็เปิดไม่ได้นะครับผม ลงที่ช่องผมไม่ได้นะครับ อ่าเป็นเพลงที่เขามีลิขสิทธิ์เพลงนะครับ เดี๋ยวต้องให้ป๋านัดเปิดเพลงที่มัน อ่าไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> ลูกค้าเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอโทษนะครับ <laughs> ขอเดิน ผมขอเข้าหลังร้านนิดหนึ่งนะครับ เปิด
ต่อสายไปชาร์จเอา
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนี่ไม่ได้
ค่อยดู อ่าเพลงนะเนื่องจาก
เนี่ยเอาตู้แบบเนี้ย
<laughs> เนื่องจาก
เนี่ยวางนี่เลย
ป๋าเปิดเพลงที่มัน
ไปเก่งเก่งซาวนะอาร์ต
อย่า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 เปิดลูกทุ่งนะ
ไม่ได้
เนี่ยครับ ก็คือลูกค้ามาเต็มเลยตอนนี้
มาแล้วนี่มา
อ๋อครับผมสวสวัสดีครับสวัสดีครับโค้ชคนยโสนะครับ
ตรงไหนครับ สองพันสองกับสองพันแปด
เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ป๋าเขากำลังจะจัดร้านไม่เสร็จเลย
พี่
มารอบหนึ่งนะ
ไม่ดีคืน ไม่ใช่ไม่ดังนะ
<laughs> ไม่ดีคือ
เอาแบบไม่ดีเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอวางกระเป๋านิดนึงนะครับ
ได้หมด
นะครับก็ถ้าท่านใดอยากจะมาฟังเสียงนะครับ
อัด
วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ก็
เอาแบบนี้เนี่ย กลางแปลงอ่ะ
ตลาดสังกะสีนะครับถ้าเป็นวัน พฤหัสนะครับก็ประมาณอยู่ที่ตลาดนัด ตลาดนัดตลาดไทยนะครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคึกคักนะครับลูกค้าเต็มเดี๋ยวขอเดินด้านหลังนิดนึง ขอถ่ายบรรยากาศให้คนดูว่าเออลูกค้าเข้ามาอ่าลุมด่าหรือลุมซื้อนะครับ ขอถ่ายบรรยากาศก่อนป๋า
เอาถ่ายบรรยากาศก่อนไม่
<laughs> ถ่าย <laughs> ถ่ายบรรยากาศก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น นะครับ อันนี้ก็อ่ามามุงนะ
ใกล้สงกรานต์แล้ว
<coughs> ป๋าอันอันอันนี้เขามามุงด่าหรือมามุงอะไร สอบถามหน่อยดิเขาเขามาด่าหรือเปล่า <laughs> ที่เต็ม
อ๋อทีแรกเขาก็จะมาด่าแหละแต่พอเห็นหน้าแล้วเขาเขาบอกน่ารักเลย
เขาเขาเขาไม่กล้ายุ่งใช่ไหม
ตัวนี้เป็นเอฟเฟกต์ไม่มีวัด
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับเออจากไหนครับ
ตามมาแถวมาจากสาธุประดิษฐ์ครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอฟ
ครับครับผมครับ ครับ
ซี นะครับ เอฟ ซี
ติดตามครับผม
ตอนนี้
อ๋อครับ
ตอนนี้ผมมี เอฟ ซี เยอะแล้วเนี่ย เอฟ ซี ผมตรงนั้น เลย
F เอฟ ซี เหรออันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้มาลุมนะ
น่ารักน่ารัก ฮะ
ไม่ได้มาลุมด่านะ
ทีแรกเขาจะมาด่าแหละแต่พอเขาเห็นหน้าเขาโอ้โหน่ารัก
<laughs> วันนี้วันนี้เกิดอะไรขึ้นป๋าทำไมฉุกละหุก
ไม่เมื่อคืนนอนดึก
อ๋อนอน
รอไปตีสี่
นอนดึกนะ
นอนทำงานบ้าน
ก็เลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูเขาดูของใหม่ๆป๋ามาแนะนำนะครับ
อ่าตอนนี้มีมีตัว สองจี มามีตัวสองจี
อ๋อครับผม
มาแล้วก็ อ่ามีของเล่นมาหน่อย
อ๋อครับเดี๋ยวป๋าเตรียมอุปกรณ์ก่อนก็ได้
เอ่อพวก อุปกรณ์เสริมพวกนี้ที่ว่าเล่นยังไงมันถึงจะดีทำยังไงมันถึงจะ
อ๋อ
เฮ้ยเบนยังอะไรไม่สะใจอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็คือเพิ่มเพิ่มเป็นการเพิ่มขึ้นนะครับ ให้ให้มัน
คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมัน มันมันทำไม่ได้นานแล้วแต่ตอนเนี้ยตอนที่เอามาลง YouTube ผมก็ จะเน้นแต่ไอ้พวกเนี่ยอุปกรณ์ที่จะเอามาขับอะไรพวกนี้
อ๋อ ครับผม
แต่ตอนนี้ไอ้เทคนิคต่างๆ ที่ที่ในตู้พวกนี้เขาใส่อะไรอะไรพวกเนี้ยวันนี้ก็จะมาไขปริศนาสักนิดหน่อย
อ๋อครับผม <laughs> โอเคครับ โอเคป๋าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศก่อนนะครับ นี่ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี จาก อ่าหลายที่เลยนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมทางพจน์คนยโสนะครับ อ่ารวมถึงเพจ
นี่วันนี้วันนี้ เอฟ ซี มาเยอะเลย
ดีมาเยอะเลย
<laughs> รวมถึงเพจด้วยนะครับ ติดตามทางเพจพจน์คนยโสด้วยนะครับผม
เอ่อของผมมันจะเป็นแบบบ้านๆครับ
ครับผม
คือนี่เลยอย่างเงี้ยต่อสายเข้าไปเลย
ต่อแบบดิบๆอย่างนี้เลยใช่ไหมป๋า
ใช่แต่ตัวนี้รุ่นนี้ตัวนี้จะเป็น สองจี ที่เอ่อ มามาใหม่
ครับผม
มาใหม่กลางจัดแหลมจัดอะไรพวกเนี้ยแต่เอาง่ายๆไอ้รุ่นใหม่มันก็ต้อง ทำมาเหนือกว่ารุ่นเก่าอยู่แล้ว
ครับผม
คือบางทีลูกค้าบอกโอ้ สั่งตัวเก่าไปแล้วตัวใหม่มาแล้ว
อ๋อ คือล่าสุดรู้สึกจะมีคลิปที่มันคลิปรู้สึกคลิปพันห้าร้อยวัตต์จะทะเกือบจะทะลุล้านวิวแล้วป๋าก็เลยผมเลยเอาคลิปนั้นมาลงซ้ำอีกมีคน
อ่าตัวตัว
มีคนขอเบอร์โทรเยอะเลยเยอะเยอะมากเลย
เบอร์อะไรนะมีคนสั่งเลยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยมีคนสั่ง
อ๋อตัวตัวตัวนี้ได้ไหมตอนนั้นที่เราไปเอ่อรีวิวกันนะครับ ประมาณหนึ่งลงคลิปไปประมาณปีหนึ่งแล้วนะ
คือ ไม่ไม่น่าเชื่อว่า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 เอ่อลูกค้าชื่นชอบเยอะครับ
ครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ไม่มีใคร อ่ายกตัวอย่างเอางี้เปล่าคุณพจน์เดินไปในซอยเนี่ยคุณพจน์ว่ามีใครรักคุณพจน์หมดไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ปงได้เยอะเลยนะป๋านะ
ฮะ
ปงปงปงได้เยอะเลย
ที่ปงนี่ไม่ใช่อะไรนะ กลัวอด
<laughs> โอเคป๋าโอเค
ไม่ใช่แล้วมันอ่านานาจิตตังนะนานาจิตตังมัน
ครับผมนานาจิตตังนะ
ครับผม
คือวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะอัปเดตคือ
อัปเดตด้วยแล้วก็
เราห่างหายไปนานนะแล้วก็จะ
อ่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยหายไม่ได้หายไปไหนนะ โอ้โหทำส่งลูกค้าตอนนี้ เอฟ ซี ประเทศลาวก็มี
ใช่
กัมพูชาแล้วก็พี่น้องชาวพม่า
ครับผม
ทางแถวเมืองกาญอะไรพวกนี้มามาเยอะครับ
ครับผม
แล้วก็ มีพี่คนหนึ่งลูกอยู่เมืองกาญเป็นเจ้าของแพชื่อแพชาวดงมั้ง
ครับผม
น่ารักมากเลย
ครับผมเห็นเห็น
ขับรถมาเลยครับ
เห็นว่ามีส่งส่งคลิปมาให้ป๋าดูเยอะเลยใช่ไหมที่ว่า
ใช่ตอนเนี้ย
อ่าความพอใจของลูกค้าที่ว่า
ผมไม่มีเวลาที่จะลงลงไปในนั้น
อ๋อ
ลงลง คือผมไม่เก่งเรื่องไอ้เทคโนโลยีพวกนี้ไง ครับแต่ก็โชคดีอย่างคือผมไปขายที่ไหนก็ช่างอาจจะไม่เหงาครับ
อ๋อ
ก็คือจะบรรยากาศแบบนี้
ครับผม
บางคนก็แอบแอบชมบ้างบางคนก็แอบด่าบ้าง
<laughs> วันนี้ก็เลยมาซุ่มดูนะป๋านะ
คือเอาง่ายๆของผมอ่ะไงก็ถูกตังค์แล้วดังดี
อ๋อครับ
อืมมันดีกว่าถูกดีแล้วไม่ดัง
<laughs>
โอ้วันนี้ตัวห้าร้อยไม่ได้มาเลย
ตัว ตัวนั้นมันนานมากตัวนั้นพันห้าครับเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ ลูกค้าก็เต็มหน้าร้านเลยนะครับเนี่ย เขาจะมาด่าหรือจะมาชมเนี่ย
ซื้อเพิ่มพี่
มาซื้อเพิ่มใช่ไหมครับ อ๋อ
นี่ต้องมีก็คือพี่
<laughs> ใช้ใช้แล้วรู้สึกไงครับตัวนี้
โอ้มันถ้าถ้าเปิดในห้องแถวเปิดไม่ได้หรอกพี่ต้องเปิดกลาง
อ๋อเหรอ
เลยมาดูชุดประมาณห้าร้อยไป
<laughs> อ๋อครับผม
ไปเปิดในห้องเนี่ย
มีมีมี
ก็ก็ถือว่าพอใจนะครับที่ซื้อ
อยู่บนรถอยู่บนรถยังไม่ได้เอาลงมา
พอใจครับ
อ๋อครับผมขอบคุณนะครับ อันนี้อันนี้เป็นความคิดเห็นจากลูกค้านะครับนะ
ตัวเนี้ยของที่ตัวนี้ราคาเดิมที่สามสามพันสอง
ลูกค้ามาซื้อ
สามพันสองนี่พร้อม switching นะ
เนี่ยครับก็
คือราคาตัวเดิมสามพัน
มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบนะครับ นะครับ ก็เป็น
ตัวไม่โมนี่พันตัวเนี้ย
แอมนะครับก็
ตัวนี้พันห้าพี่
สำหรับคนที่จะเอาไปใช้งานที่มัน ใช้กำลังไฟเยอะๆนะครับ ผมก็แนะนำให้เป็น power ตัวใหญ่ก็จะดีนะครับ อันนี้คือเราฟังแบบเราไม่ต้องคิดมากนะครับ คือเราซื้อแล้วเราก็ เอาไปฟังใน ราคาที่เบาๆนะครับ ฟังเพลงในห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับ ตลาด สังกะสีเทพารักษ์นะครับ ตอนประมาณสัก นี่ก็จะห้าโมงแล้วนะ ป๋านัทก็มีทั้ง ตู้ที่เป็นชุดเคลื่อนที่เร็วของเครื่องเสียงลำโพงนะครับ แล้วก็ ดอกลำโพงต่างๆนะครับ ของรถยนต์นะครับ คือพูดง่ายๆถ้าไปต่อไว้ของดอกลำโพงนี่จะดีเลยนะครับ
น่าเล่นนะตัวสองเพลงตัวนี้น่าเล่นมาก น่าเล่นมาก ตัวเนี้ย ตัวนี้ สองจี ครับ แต่เป็นแอมเอ่อสามเนี่ยเพราะมันต้องมีแอมเพื่อที่จะต่อ เอ เอส ถ้าเล่นเล่นตรงนี้ดีกว่า
นี่ขนาดสี่โมงแล้วนะป๋ายังร้อนตับแตกขนาดนี้เลยเดี๋ยวขอดูนิดนึง
ประเทศไทยก็อย่างนี้นะครับ
ครับร้อนมากร้อน
วันนี้จะเล่นแบบแยก sub ครับ
ครับผม
นี่ sub sub แต่เล่นแยก จริงๆมัน turn จะ turn อีกอะกลัวลมมันตีหงายท้อง
อ๋อครับผม
เพราะข้างในมันหนักมาก ใช้กองเลยแล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวเขาจัดผมจัดดีๆแล้วผมขายไม่ได้ครับ มันดูเรียบร้อยเกินไป
คือกองกองแบบนี้แล้วใช้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ขายได้ครับ ถ้าจัดเรียบร้อยแล้วดูเรียบร้อยเกินไปมันไม่เข้ากับบุคลิกครับ
คือจากคลิปที่เอ่อพันห้าร้อยวัตต์ที่ผมไปถ่ายที่ตลาดไทยอ่ะโอ้โหคนดูแบบถล่มทลายมากป่าคือแบบ
ครับคนดูก็เยอะครับคนด่าก็เยอะครับ
ประมาณ <laughs> ประมาณจะเป็นล้านคน จะเป็นล้านวิวแล้วอะคือยอดรับชมเยอะมากอะ คือคนด่ากับคนดูนี่ประมาณประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
คนคนว่าน้อยครับน้อยเพราะตอนนี้เอากันจริงๆอะนะ
อ๋อ ครับ
มีคนว่าผมแล้วก็จะมีคนเข้าไปตอบแทนโดยที่ผมไม่ต้อง
อืมอันนั้นอันนั้นคือการตอบรับจากคนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงค่อย
ครับ ครับคืออย่าง อย่างเมื่อล่าสุดเมื่อวานสั่งส่งมาจากประเทศลาวเลย โอ้โหเล่นโหดกว่าผมอีกอะ
อ๋อ
ดับเบิลยู สี่ ใบกลางตับหนึ่งชุดที่ผมลงใน YouTube นั่นแหละ
ครับผม
แล้ว พอ
เดี๋ยวแป๊บนึงป่ะ
ลูกค้าส่งมาแล้วผมไม่มีโอกาสได้รีวิวออกไป
เหงื่อเข้าตาป่ะ
ไอ้นิวนิว แต่สเต็กให้ ถึงจะอิ่ม
อ๋อวันวันวันนี้คือเราจะมาเพิ่มเพิ่มเพิ่มความอิ่มของเบสใช่ไหมป่ะ
อ่าครับผมมีลูกค้าหลายคนที่ ถามวิธีการมา ก็อย่างพวกเนี้ยผมไม่ใช่ทางผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมบอกได้อยู่แล้ว
ครับผม
แต่มันมีบางคลิปที่ ลูกค้าไม่เข้าใจไง วันนั้นผมเอาค้อนทุบไง
โอ้โห มีเอาค้อนทุบด้วยเหรอ
มีครับ แล้วลูกค้าก็ดราม่ามาว่า เหมือน เหมือนสร้างกระแสหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ผมบอกเลยว่า มันเป็นอย่างหนึ่งนะที่คนไม่เข้าใจก็คือไอ้บอร์ดพวกเนี้ยนะ
อืมครับ
ไอ้บอร์ดพวกเนี้ย มันไม่ชอบหัวแรงนะครับ
ใช่
อ่า เอาง่ายๆหัวแรงเนี่ย ตัวเนี้ย จะมีสักกี่คนที่ซื้อราคาแพงๆ
เออ
อย่างบ้านๆซื้อตัวหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท
ครับผม
พอร้อยกว่าบาทปุ๊บพี่เสียบไฟปุ๊บไปไปจี้พวกเนี้ยความร้อนมันไม่ถึงมันก็จะนาน ไอ้พวกนี้ไม่ชอบความร้อน
อืม
ตอนนี้
อืม
ที่ผมเอาค้อนมาทุบอ่ะ เขาบอกว่า เหมือน มันจะไม่พังเหรอ
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอ้โห
ยังไงวะ เดี๋ยว
กลัวกลัวคล้ายๆว่าเขากลัวมันพังใช่ไหม
ไม่ใช่เขาผมคิดว่าผม ไม่มีอะไร
ไม่มีเครื่องมือ
ไม่ใช่คือเขาคิดว่าผมสร้างกระแสหรืออะไรไม่รู้แต่ผมทำผมมีผมมีเอ่อผมมีเขาเรียกอะไร ผมมีวิธีทำของผม
เออ
เออเหมือนช่างซ่อมรถซ่อมอะไรก็ช่างเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูนะฮะตัวนี้คือตัวธรรมดาที่ใช้เป็นอ่า เอช ที ยี่สิบเอ็ดอ่าตัวตัวตัวเก่าๆ
ครับผม ครับผม
ตอนนี้มาที่ผมบอกเนี่ยก็คือ สอง จี เนี่ยเห็นไหม
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยผมผมไม่ค่อยได้เอามาให้ลูกค้าดูนะ
มิก
ก็จะบอกกับ สอง จี สอง จี อะไรเงี้ย
ครับ
อ่าแต่ตอนนี้ว่าเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันแรง อ่าความรู้พวกนี้มันออกไปไว
ครับผม
แต่นี้ก็เทคนิคในการทำ อะไรต่างๆมันก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
อ่าผมก็ไม่ได้ว่าผมทำคนเดียว แล้ว แล้วผมก็ไม่ใช่ว่าดีกว่าคนอื่นไม่ใช่แต่เพียงแต่ว่าผมจะใช้วิธีแบบบ้านๆน่ะ
ครับผม
คือเนี่ยอย่างเงี้ยไปทำไงอ่ะอย่างเงี้ยอ่ะผมทำ พอดีวันนั้นผมไปทุบ เขาเลยบอกว่า โอ้โห แล้วมันจะไม่พังเหรอ
ไปทุบลักษณะไหนอะป๋า
บ้ากระดาบ้าไป ผมไม่ได้สนใจตรงนั้น ใครชอบก็เข้ามาดูแล้วเอาไปศึกษาเอา
ครับ เออ
นะฮะ เนี่ย
ป๋าทุบเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ที่เขาบอกเนี่ย
เออ
มันมีอะไรบ้างเรารู้ใช่ไหม
ครับผม
อ่า แต่ น้อยคนที่รู้คนไม่รู้เยอะกว่าคนรู้
อืม
นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อป๋าใช้สกัดอย่างนี้เลยนะ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหม แล้วเขาก็จะบอกว่า แต่ว่าคีบไม่ได้ว่า
เขาบอกว่าเราเราทุบอย่างนี้มันจะไม่พังเหรอไง
ใช่ เดี๋ยวให้ดูฮะ
อ๋อป๋างัดออกอย่างนี้เลย
ระวังนิดนึงนะตัวนี้คมนะครับ แต่ตอนนี้ผมทำงาน ใต้แรงกดดันไม่ค่อยได้
อืม
มันไม่โดนในบอร์ดหรอกครับ แต่มันก็ต้องมีวิธีทุบ
อืม
ใช่ไหมฮะ
แล้วตัวแอมเนี่ยไม่ใช่ของท็อปของเทียมนะ พี่สั่งในเพจ
เนี่ยผมดึงขึ้นมาเนี่ย
โอ้โห
ใช่ไหมฮะตัดเลย
ตัวนี้มันเป็นอาสองปีตัวใหม่
นะฮะ แต่ตอนนี้อีกมันจะเป็นสองขา
ครับผม อ๋อป๋าก็เลยใช้วิธีสกัดอย่างนี้เลย
ไม่คือที่ทำตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหม มันไม่ชอบความร้อน
โอ้
มันไม่พังไม่ใช่เพราะอะไรป่ะข้างล่างมันมีบอร์ดรองอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่าทำไมผมถึงกล้าทุบ ผมลองมาหมดแล้ววิธีถอดตัวเนี้ย มันไม่ชอบความร้อน
ยังไม่มีขายในไทยนะพี่
อ๋อพูดถึงว่าถ้าเราเอาเอาบัตรเอาเอาไอ้บัตรกีเนี่ย
ใช่
เอาออกมันก็จะความร้อนมันจะมีใช่ไหมป่ะ
ถ้าเราเอาบัตรกีไปบัตรกีถามว่าง่ายไหม มันก็จะความถนัดครับแต่ผมว่าไอ้ตัวนี้ที่ผมทำเนี่ยมันไวกว่า
อ๋อ
เห็นไหม แล้วเสร็จแล้วทำไงนี่ครับ ง่ายปะ
อืมก็คือถอดออกตรงนี้เลยนะ
อ่าแล้วตอนนี้พี่ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยพี่แค่เอาไอ้สลอยพวกนี้เข้ามา
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเนี่ยมันง่ายกว่าไหม แต่นี้ผมก็มีวิธีผมอย่าเอาง่ายๆอ่ะสมมุติว่าอ่าจะต้องเอาหัวแรงมานั่งจี้เนี่ย
อันนี้เดิมๆเลย
มันก็จะมีอ่าตะกั่วความร้อนต่ำ
ครับ
นะครับอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวดูด ที่ต้องดีๆกับหัวแรงดีๆ
ครับ
ซึ่ง อ่ามือใหม่ที่หัดเล่นนะเยอะ มือใหม่หัดเล่นนะนะ
ครับ
เยอะแต่ตอนนี้อย่างที่ผมผมทำตรงเนี้ยที่เขาเขามาดราม่าว่าอย่าไปเชื่อนะอะไรมาคือเชื่อก็ทำไม่เชื่อก็ผ่านครับก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ
<laughs> อันนี้อันนี้คือเราใช้ประสบการณ์เราทำนะ
คือผมจะคิดอยู่ตลอดว่าทำยังไงลูกค้าเอาไปแล้วมันต้องใช้ให้เป็นปีอะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แต่ถามว่าสูตรโมอะเยอะแยะแต่ไอการแกะไอเนี่ยอย่าง ซี เก้าศูนย์ ซี สี่ห้า อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นสูตรแต่ละคนไง
อืม
แต่ทีเนี้ยผมไม่ค่อยเอามา มาอ่าลง YouTube แล้วบางคนก็มาถามว่า อ่า แล้วถอดอย่างเงี้ยแล้ววิธีใส่ล่ะ ถ้าผมบอกหมดผมก็ไม่ต้องขายของแค่นี้
<laughs> อันนี้อันนี้บางส่วนก็เราก็ต้องกลับกักไว้ก่อนใช่ไหม
มันเป็นธรรมชาติครับเพราะผมไม่ได้เก่งทาง YouTube
เออ
แล้วก็อย่างผมก็อาศัยคุณพจน์นี่แหละเป็นสื่อ
ครับผม
แต่วันเนี้ยที่อย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูดราม่ากันเยอะ แต่ผมไม่ได้ว่าอะไร
<laughs> โอเคครับ
เชื่อก็เอาไปใช้ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร
เอออันนี้อันนี้คือเอ่อสายสายช่าง
อ่าแต่ตัวนี้ให้ดูว่าไอ้ตัวเก่ากับตัวใหม่คือ สองจี
ครับผม
ถามว่าดีกว่าเก่าไหมมันต้องดีกว่าเก่าแน่นอน
ครับผมวันนี้วันนี้เราจะมาลองตัวไหนป่ะ
นะฮะ นี่แหละตัว สองจี เนี่ยเพราะไอ้ตัวนี้เราลองมาเยอะแล้ว
ครับ ครับ
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฝาก อ่าถึงมือใหม่นิดนึงที่อ่า อย่าง อ่า เอฟ ซี ที่นี่ก็เหมือนกัน
ครับผม
อ่าตัวเนี้ย ถ้าเอาไปใส่ตู้พวกนี้นะ ตู้พวกเนี้ย
ครับ
ให้เล่นเป็น สามจี หรือ อ่าตัว เอส ที App
อืม
ด้วยเหตุที่ว่า ถ้าเป็นพวกนี้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยถ้าเราเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ เข้าไปเนี่ย เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ตัวเนี้ย เสียบเข้าไปปุ๊บ บลูทูธมันจะตัดเลย
อืม
พอบลูทูธมันตัดผลเสียคือ ผลเสียคือไอช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ที่เราไปไว้ที่ตู้
ครับ
พอพี่เสียบปุ๊บบลูทูธไม่ทำงานละ
อืม
พอเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ อ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องใช้แอปหรือไม่ก็ สามจี
อ๋อ
ครับผม
นะครับ
อันนี้เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอออกก่อนเพื่อคนอยากเข้าไป นี่นะครับ ก็เป็น อ่า คำอธิบายจากป๋านัทนะครับ เดี๋ยวเรามารอชม สองจี ของเขานะครับ ว่าเขาจะต่อยังไงเพิ่มยังไง
นี่เดี๋ยวพี่ลองดูตัวนี้เลย เอาตัวเดียวก่อน
ตัวไหนป่า
ตัวนี้ก่อนเลย เดี๋ยวค่อยไป ถึงไอ้ตัวนั้นวันนี้มีอะไรให้เล่นๆเยอะ แต่ดันมาสายเนาะ
เออวันนี้ป๋ามาโอ้โหจะห้าโมงแล้วป๋า
ป๋าลองนี้ผมก่อนได้ไหมผมจะกลับแล้ว
ได้เลย ไอ้นี่ก็ สองจี นะ
โอ้โห
เป็น สองจี
อันนี้จะเอาจะเอารุ่นนี้ครับ
ไม่ไอตัวที่ซื้อไปชุดที่แล้วมันพันห้าไงมันใหญ่เกิน
อ๋อ เอารุ่นนี้นะครับเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวขออนุญาตลองตัวพันก่อน
ลองตัวพันก่อน
อ่าลืมบอกไปตัวนี้กำลังไฟตอนนี้ เอามาเล่นได้ถึงยี่สิบสี่โวลต์นะฮะ
อ๋อไฟตัวนี้นะครับ
ครับผมแล้วตอนเนี้ย ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงที่ตรงนั้นแล้วจะต้องมาคุยกันว่าเรื่องใช้ดอกซับกี่ดอก ดอกเดียวสองดอกขนาดอะไร
อืม
วัดกำลังเท่าไหร่แม่เหล็กเท่าไหร่อ่าเดี๋ยววันนี้ วันนี้เอาเอาเอาเยอะหน่อย
เอาละเอียดหน่อยนะ
เพราะว่า โอ้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนาะ
เอาแล้วรถลงข้างทางเสร็จยัง
<laughs> อ๋อรถรถเขาลงข้างทาง
โอ้เอฟ ซี ผมตัวจริงนะเนี่ย
เอฟ เอฟซีตัวจริงก็ได้รู้แม้กระทั่งรถลงข้างทาง
รถเสียวันนั้นไงผมจะนั่งรถมานี่ไงรถลงข้างทาง
<laughs> รถลงข้างทางขอโทษนะ
นี่เอฟ ซี ตัวจริง
<laughs> เอฟ ซี ตัวจริงนะ
โดนไปแสนกว่า
โอ้โห เนี่ยครับบรรยากาศนะครับ
อะไรไม่ว่าดิ
แดดร่มลมตกนะครับ
ตำรวจจะมาเป่าแอลกอฮอล์ผมอีกอะดิ
<laughs> นี่ครับ ก็สนใจนะครับแอมจิ๋วป๋านัดนะครับตลาดไทยเออตลาดนัดสังกะสีนะครับตลาดไทย วันพฤหัสนะครับตลาดนัดคลองถมตลาดไทยแต่ถ้า ตลาด สังกะสีเทพารักษ์ก็วันอาทิตย์นะครับ ตลาดนัดเย็นนะครับผม
นี่เลยพี่ ดูชุดนี้นะ ใช่ชุดบน
พี่ยกไปพี่ไม่อายใครแน่นอน ถ้าพี่ชอบแบบ เครื่องเสียงรถยนต์อ่ะ ออกเสียงแบบเครื่องเสียงรถยนต์เราไปนี่ละสิบนิ้ว พี่ชอบแบบ
วันนี้ต้องขออนุญาตเล่นเพลงนิดนึงต้องระวังหน่อย
ของแรงอ่ะแบบว่าแบบว่าชอบแบบสดๆลูกทุ่งทุ่งอ่ะ ตรงแปดนิ้วคู่ แต่นี่นี่คือ
อ่านิดนึง ไอ้น้ำที่เห็นเนี่ย
ท้ายไม่ได้ยังไม่เห็น
ไม่ได้ให้ดูเรื่องเบสนะครับผมให้ดูเรื่องอ่า
เออ
ตู้ใบเนี้ยมันเป็นตู้สองลม
ครับผม
ไอ้นี่จะแข็งไอ้ข้างเนี้ยจะนุ่มนะฮะดูจากตรงไหนเดี๋ยวให้ดูที่น้ำนะฮะไอ้เนี่ยจะนำไอ้เนี่ยจะตาม
อืม
ตายเดียวนี่เลย
บางทีลูกค้านึกว่าผมเอาน้ำมาใส่เบสเปล่าไม่ใช่ให้ดูว่าเบส ไอ้ตู้สองลมมันเป็นแบบไหนเนี่ย
ขออ้อมข้างหลังหน่อย
พี่เอาไปเล่นบ้านหรือรถ มี switching ป่ะมี switching อยู่ป่ะ อ่าตัวนี้สองพัน ใช้ได้เลยใช้ได้เลยอ่าสองพันหนึ่งเอาไปสองพัน อาร์ต อาจารย์ชุดหนึ่ง
เดือนแรงกูได้ปะล่ะ
ได้เลยครับ
นี่ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับ
อาร์ตขอขอตัวโอนหน่อยกินโอนอ่ะอยู่ในกระเป๋าอ่ะในกระเป๋าขาวอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ตัวอย่างเดียวตัวอย่างเดียว
เนี่ยครับก็
อันนี้มัน
ลูกค้าเต็มหน้าร้านนะครับ
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
ป๋านัด
ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
การันตีว่าเขาชอบหรือว่าเขายังไงนะครับมาดูเอาเองนะครับ นะนี่ เต็มหน้าร้านนะครับ เอฟ ซี พจน์คนยโสทั้งนั้นนะ ลูกค้าโอนเรียบร้อยนะ <laughs> สุดยอดอ๋อตัวที่สองนะ
ตัวแรกพันห้าร้อยวัตต์
อ๋อครับผม
เดี๋ยวผมต้องรบกวนคุณพจน์ที่
ครับ
ผมจะส่งไอ้นั่นไปหาคุณพจน์หน่อยที่ลูกค้าให้รีวิวมาเยอะเลย
อ๋อ ส่งมาได้ป่ะเดี๋ยวผมตัดต่อให้
ครับผมแล้วก็พี่น้องทางใต้ด้วยที่อยู่ในเรือแล้วก็พี่น้องรถแถวแถวดาวคะนอง
อ่าแปดนิ้วอ่ะ แต่ความ
เอฟ ซี
ไม่มีอย่างนี้เลย
ที่สุพรรณ แล้วฝากไปถึงพี่เอ่อเจ้าของแพชาวดงด้วย
แปดนิ้วจับแต่
มนัสบุญเนตรนะป๋า
ยกยกยกมา
ใช่ใช่
ไปได้เที่ยมพี่
อยู่เมืองกาญครับน่ารักมากวันนั้นมา
ทั้งวัน แล้วเปิดแรงๆนะไม่ใช่เปิดอย่างเงี้ยเปิดแรงๆเลยนะนี่มันคือเราเกมแล้วนะนี่ไม่ใช่ตัวเปิดเพลงธรรมดานะ
พี่รับซ่อมไมค์ได้ไหม
ไม่ลอยใช่ไหมครับ
ครับ
ได้เลยครับผม
เข้าแล้วนะครับ
โอเคพี่ขอบคุณมาก
ก็ได้จะเล่นไว้แบบ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม
มือสองครับ
ไม่ลอย
ประกันหกเดือน
เอามาเอาไซเวอร์มาด้วยนะพี่ อ๋อตรงนี้อ่า อาการเป็นยังไงพี่
ไฟเข้าทุกอย่างแต่เสียงไม่ออก
ไม่ดัง จัดเลยพี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไม่ดังสนั่นก็ดังสนิทอ่ะ จะโดนอยู่ตรงเนี้ย
มีมีสองอย่างใช่ไหม
ฮัลโหล โอเคโอเคแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลว่าไง กำลังยุ่งเลยว่าไง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
บอกไม่ได้บอกเห็นได้เปลี่ยนไม่ใครนะ
ให้พี่เขาให้พี่เขาเขาโอนตังค์แล้วขอบคุณมากครับ
มีมีแบงค์ร้อยป่ะเอ้ยแบงค์ยี่ป่ะ
นี่ เอาทำอะไร
แรกเลย
ขอแรกไม่มีอ่ะ